กัปตันป๊อป ฐานัญญา คว้ารางวัล Best Success Quality Product Top Beauty Award สองพันยี่สิบเอ็ด กัปตันป๊อป คุณฐานัญญา ไกรเทพ ผู้ประสบความสำเร็จหนึ่งในทีม The ICON Group สาวนักบินมากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี ที่ปัจจุบันเปลี่ยนเส้นทางอาชีพ สู่วงการทำธุรกิจออนไลน์ พร้อมเปิดสอนออนไลน์ที่เน้นรวดเร็ว รวบรัด ได้ใจความและต้องปัง โดยค่าใช้จ่ายจะนำไปมอบให้กับมูลนิธิโค้ชกิ๊ก Academy เพื่อนำไปช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆ และล่าสุดกัปตันป๊อปได้คว้ารางวัล Best Success Quality Product Top Beauty Award สองพันยี่สิบเอ็ด รางวัลส่งเสริมธุรกิจและการพัฒนาเศรษฐกิจโครงการครั้งที่ สิบสี่ โดยสมาคมธุรกิจอาเซียน กลุ่มสหการอุตสาหกรรมภาคอาเซียน ชมรมพัฒนาการไทยอาเซียน ร่วมกับ สวนท งานนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ป๊อปค่ะ ฐานัญญาไกรเทพนะคะ ป๊อปเป็นนักบินพาณิชย์ มากว่า ยี่สิบ ปีค่ะ วันนี้มารับรางวัลอันทรงเกียรติมากเลยค่ะ เป็นรางวัลแรกของป๊อปเกี่ยวกับความงามค่ะ Top Beauty Award ค่ะ เป็นนักบินที่หนึ่งนะคะ เป็นผู้ควบคุมอากาศยานหรือที่ทุกคนรู้จักกันว่ากัปตันค่ะ ในทุกๆคนก็ทราบกันดีนะคะว่า สอง ปีที่ผ่านมาเราอยู่ในสภาวะของโรคโควิดค่ะ สอง ปีที่ผ่านมาป๊อปได้หาธุรกิจต่างๆ คิดว่าออนไลน์กำลังมาแล้วก็น่าจะปังมากๆค่ะ ใช่ค่ะ จึงมองเห็นธุรกิจออนไลน์เป็นทางรอดค่ะ ไม่ใช่ทางเลือกในปัจจุบันนะคะ ทางรอดของเราป๊อปได้ศึกษาเกี่ยวกับออนไลน์จนมาพบเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ซึ่งเป็นคอร์สออนไลน์ เก้าสิบเก้า ของโค้ชทอมมี่แล้วก็โค้ชกิ๊กค่ะ และตอนนี้ค่ะป๊อปกำลังค่ะจะเปิดบ้านเป็นคลับเฮาส์ริม lake ทะเลสาบกว่าร้อยไร่ค่ะ เปิดให้เพื่อนๆที่เรียนออนไลน์มามีองค์ความรู้ด้านออนไลน์กับคอร์สเรียน เก้าสิบเก้า ของพวกเราค่ะ คอร์สที่เรียน เก้าสิบเก้า บาทได้เรียนรู้ทั้งเกี่ยวกับการเปิดเพจออนไลน์ สร้าง Facebook สร้างตัวตนในโลกออนไลน์ ปิดการขายค่ะยิง ad ต่างๆ รัวๆกันไปเลยค่ะ สาม วันทีเดียวนะคะ วันละ สองถึงสาม ชั่วโมงไปเลยค่ะ เทคนิคในการสอนส่วนตัวของป๊อปคือง่ายๆค่ะ รวดเร็ว รวบรัด ได้ใจความและให้ปังค่ะ คอร์สโปรโมชั่นของเราเนี่ยนะคะ เก้าสิบเก้า บาทนี้เราไม่ได้เอาเงินไปไหนนะคะ เราเอาเงินไปทำบุญช่วยเหลือผู้ประสบภัย ตอนนี้ก็ประสบภัยหนาวทางภาคเหนือนะคะ เก้าสิบเก้า บาทเราร่วมกันทำบุญช่องทางการติดต่อของเรานะคะ คอร์สออนไลน์ เก้าสิบเก้า สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามเพจของเราได้เลยค่ะทุกคน